สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่นีจะมาสาธิตวิธีการถักลูกสตรอเบอรี่ทำกิ๊ฟติดผมนะคะ พอเราถักเสร็จแล้วจะได้ลูกสตรอเบอรี่ออกมาประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปถักกันมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักกันก่อนค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถักมีตามนี้นะคะ มาเริ่มต้นถักกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะคล้องไหมเป็นห่วงวงกลมแบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มโครเชต์ เบอร์เบอร์ ห้าทับศูนย์นะคะในการถัก เริ่มจากเราจะถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมด สามโซ่ก่อนนะคะ แถวแรกนี้เราจะถักลาย F นะคะ หรือพอหนึ่งคอ เริ่มจากถักโซ่ขึ้นมาสามโซ่ เสร็จแล้วเราจะถัก F ลงไปในห่วงนะคะ ทั้งหมด สิบสอง F นะคะ ถักไปพร้อมกันเลยค่ะ ในขณะที่ถักก็นับไปด้วยนะคะ จะได้ไม่หลงนะคะ หนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม ห่วงใหญ่ไปแล้วก็สามารถรูดให้เล็กลงได้นะคะ เพื่อง่ายต่อการถัก ต่อไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอเราถักครบ สิบสอง F แล้วนะคะ ต่อไปก็จะรูดปลายไหมให้แน่น จากนั้นเราก็จะแทงเข็มลงไป ในโซ่แรกของห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ C ปิดแถว ก็เป็นอันเสร็จนะคะ สำหรับแถวที่หนึ่ง ต่อไป ขึ้นแถวที่สอง แถวที่สองนี้เราจะเปลี่ยนมาถักเป็นลายทีนะคะ เริ่มจากเราจะถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมดสองโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ แถวที่สองนี้เราจะถักหนึ่งหลักสลับกับขยายหนึ่งหลักนะคะ เราจะถักสลับกันแบบนี้จนครบหกหลัก ไปถักพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากหลักนี้นะคะหลักที่หนึ่ง เราจะถักทีลงไปหนึ่งครั้งนะคะ ส่วนหลักที่สองหลักนี้ เราจะถักทีลงไปสองครั้ง ในหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ ต่อไปหลักที่สาม หลักนี้เราจะถักทีลงไปหนึ่งครั้ง ส่วนหลักที่สี่เราจะถักทีลงไปสองครั้งในหลักเดียวกัน เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะจนครบหกรอบ เราถักมาได้สองรอบแล้วต่อไปเราจะถักสลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ ไปถักพร้อมกันเลยค่ะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะ C ปิดแถวลงหลักที่สองของแถวแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ C ปิดแถวก็เป็นอันเสร็จค่ะสำหรับแถวที่สอง ขึ้นแถวที่สามถักโซ่สองตามด้วยสอง ที วี ก็คือ สองหลักแรกนี้เราจะถักทีนะคะหนึ่งแล้วนะคะ สอง ส่วนหลักที่สามหลักนี้เราจะถักทีสองครั้งลงในหลักเดียวกัน เพื่อจะขยายหลักนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ V นะคะแทนการขยายหลัก สำหรับแถวที่สามนี้เราจะถัก ทีไปสองหลักสลับกับขยายหนึ่งหลัก เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนจบแถว ในแต่ละแถวนี้จะอธิบาย แค่แถวละ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะที่เหลือไปถักต่อได้เลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือจุดไหนคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะเดี๋ยวจะไปตอบให้ค่ะ มาถักพร้อมกันเลยค่ะ พอเราถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะแทงเข็มนะคะลงไปในหลักแรกของแถว ตรงโซ่สองนะคะ ตรงนี้นะคะ โซ่สองของแถวแรกแล้วก็ C ปิด แถวที่สามนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สี่ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ แถวที่สี่นี้เราจะถัก T ไปสามหลักนะคะสลับกับ ขยายหนึ่งหลัก สองแล้วนะคะ สาม ส่วนหลักนี้เราจะขยายนะคะก็คือถักทีลงไปในหลักเดียวกันสองครั้ง แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะถักไปอีกสามหลัก หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักนี้เราก็จะขยาย ก็คือถักทีสองครั้งในหลักเดียวกัน ในรอบที่สองแล้วนะคะ เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะจนครบหกรอบ ในขณะที่ถักก็นับไปด้วยนะคะ พอเราถักมาจบแถวแล้วเราก็จะ เหมือนเดิมค่ะแทงเข็มลงไปใน แถวที่สองของหลักแรกตรงนี้นะคะแล้วก็ C ปิดแถวที่สี่ ต่อไปขึ้นแถวที่ห้า ถักโซ่ขึ้นมาสองโซ่เหมือนเดิม จากนั้นเราก็จะถัก ทีไปสี่หลักนะคะสลับกับขยายหนึ่งหลัก เราก็จะถักสลับกันแบบนี้จนครบหกรอบเหมือนเดิมค่ะหนึ่งแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ส่วนหลักนี้หลักที่ห้า เราจะถักทีลงไปสองครั้งนะคะในหลักเดียวกัน โดยใช้สัญลักษณ์ V นะคะแทนการขยายหลัก นี้รอบที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นรอบที่สอง ถักทีไปสี่หลักเหมือนเดิมค่ะ สลับกับขยายหนึ่งหลัก เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะกระทั่งจบแถว ไปถักพร้อมกันเลยค่ะ พอเราถักแถวที่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดแถวเหมือนเดิมค่ะแทงเข็มลงไปในโซ่ที่สองของแถวแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ C ปิดแถว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่ห้า พอเราถักขยายหลักจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วต่อไปแถวที่หกถึงแถวที่เก้า เราจะถักทีลงไปทุกหลักนะคะ เริ่มจากถักโซ่ขึ้นมาสองโซ่แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะถักทีนะคะลงไปในทุกๆหลัก ของแถวนะคะ ซึ่งเราจะนับได้ทั้งหมดสามสิบหกหลักนะคะ ต่อแถว มาถักพร้อมกันเลยค่ะ พอเราถักขึ้นมาครบถึงแถวที่เก้าแล้วต่อไปตั้งแต่แถวที่สิบเป็นต้นไปเป็นการถักยุบแถวนะคะเป็นการถักลดห่วง โดยแถวที่สิบนี้เราจะถักขึ้นโซ่แค่หนึ่งโซ่ จากนั้นเราก็จะถักควักธรรมดาหรือถัก X ลงไปสามหลัก สลับกับ รวบห่วง รวบหลักที่สี่กับที่ห้านะคะเข้าด้วยกัน เราจะใช้สัญลักษณ์ A ใหญ่นะคะแทนการรวบห่วงหรือการยุบแถวเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะถัก สลับกับยุบแถวแบบนี้นะคะจนครบหกรอบ ไปถักพร้อมกันเลยค่ะ ขณะที่ถักก็นับไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนะ พอเราถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหกรอบแล้ว พอจะขึ้นแถวที่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะถักต่อไปเลยนะคะเราจะไม่ขึ้นโซ่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก X ไปสองหลัก สลับกับ รวบสองหลักเข้าด้วยกัน เราจะถักสลับกันแบบนี้นะคะจนครบหกรอบ มาถักด้วยกันเลยค่ะ หลักนี้ถัก X หนึ่งครั้งนะคะ X สอง ส่วนหลักนี้เราจะรวบสองหลักเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ถักต่อไปเรื่อยค่ะถัก X ไปอีกสองหลักสลับกับรวบสองหลักเข้าด้วยกัน พอเราถักมาครบหกรอบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะ ใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ยัดเข้าไปใน ลูกสตรอเบอรี่ เวลายัดยัดให้ ขนาดพอดีนะคะ ให้แน่นแบบพอดี ซึ่งลูกสตรอเบอรี่เราลูกจะใหญ่หน่อยจะใช้ใยโพลีเอสเตอร์เยอะหน่อยนะคะในการยัด ยัดให้ได้ขนาดพอดีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะ ถัก แถวที่สิบสองต่อไปเลยนะคะเราจะไม่ขึ้นโซ่ สังเกตนะคะพอเราถักมาถึงรอยต่อตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะถัก X ไปหนึ่งหลัก สลับกับ รวบสองหลักเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งหมดหกรอบ หลังนี้เรารวบนะคะ ต่อไป หลักนี้ถัก X หนึ่งรอบ สลับกับ รวบสองหลักนี้เข้าด้วยกัน รอบที่สองนะคะ หลักนี้ถัก X หนึ่งรอบ สลับกับรวบสองหลักเข้าด้วยกัน รอบที่สาม หลักนี้ถัก X หนึ่งรอบ สลับกับ สองหลักนี้รวบเข้าด้วยกันรอบที่สี่ หลักนี้ถัก X หนึ่งรอบ สลับกับรวบสองห่วงเข้าด้วยกันรอบที่ห้า หลักนี้ถัก X หนึ่งรอบ สลับกับรวบสองหลักเข้าด้วยกัน รอบที่หกครบแล้วนะคะเราจะถักแถวที่สิบสามต่อไปเลยนะคะ ก็คือ ถักรวบห่วงไปทุกๆหลักนะคะจนครบหกรอบ รวบสองหลักนี้เข้าด้วยกันรอบที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปรวบสองห่วงเข้าด้วยกันรอบที่สอง รวบห่วงเข้าด้วยกัน รอบที่สาม รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน รอบที่สี่ รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน รอบที่ห้า รวบสองห่วงเข้าด้วยกัน รอบที่หก พอเราถักยุบแถวนี้เสร็จแล้ว เหลือหกหลักสุดท้ายต่อไปเราจะมาเปลี่ยนไปใช้ไหมสีเขียวเพื่อถัก ขั้วของสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ มาถักด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะมาเชื่อมไหมเข้าด้วยกันแบบนี้ก่อนนะคะ เวลาต่อไหมทำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก X ไปหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะถักไปเลยจากนั้นเราก็จะ C แล้วก็จะถักโซ่ขึ้นมาอีกแปดโซ่นะคะ ส่วนสีแดงนี้เราจะตัดออกนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว ต่อไปเราจะมาถักโซ่ขึ้นมาแปดโซ่เพื่อที่จะทำ ขั้วของสตรอเบอรี่นะคะ ทำไปพร้อมกันเลยค่ะหนึ่งแล้วนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วเราจะแทงเข็มลงไปในหลักที่สามนะคะ นับจากหัวเข็มหนึ่งสองสามหลักนี้นะคะ หลังนี้เราจะถัก C ตามด้วยหลักนี้จะถัก X ถัก T ไปอีกสองหลักก็คือพันหัวเข็มแล้วก็รวบ แบบนี้นะคะ หนึ่งแล้ว ถักอีกหนึ่งหลัก สอง ต่อไปถัก F ไปอีกสองหลักนะคะก็คือพันหัวเข็มแล้วก็ปลดล็อกทีละสองแบบนี้นะคะ หนึ่งแล้วนะคะต่อไป F ครั้งที่สอง เสร็จแล้วเราจะแทงเข็มลงไปที่ฐาน ตรงนี้นะคะแล้วก็จะ C ต่อไปขึ้นกลีบที่สอง ถักโซ่ขึ้นมาแปดโซ่เหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เสร็จแล้วเว้นสองหลักแทงเข็มลงไปในหลักที่สาม ถัก C หลักนี้ถัก X อีกสองหลักจะถัก T นี่ T หนึ่ง T สอง เหลืออีกสองหลักเราจะถัก F F หนึ่ง F สอง เสร็จแล้วแทงเข็มลงไปตรงฐาน แล้วก็ C เสร็จไปแล้วสองกลีบนะคะเราจะทำทั้งหมดห้ากลีบนะคะ ไปทำต่อพร้อมกันเลยค่ะ พอเราถักขั้วของสตรอเบอรี่ครบห้ากลีบแล้วนะคะต่อไปเราก็จะ เก็บรายละเอียดในส่วนของขั้ว ส่วนไหมเราก็จะตัดเหลือไว้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย มาดูวิธีการทำเลยค่ะเราจะใช้เข็มสำหรับสอยไหมพรมนะคะ จากนั้นเราก็จะสอยเก็บขั้วนะคะ ให้เรียบร้อย ไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาปักเมล็ดสตรอเบอรี่แบบนี้กันนะคะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ เราจะใช้ไหมพรมสีขาวนะคะ ในการปักเมล็ด โดยเราจะปักเมล็ดรอบๆลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ไปถักตามคลิปเลยค่ะ พอเราถักลูกสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนนี้จะเป็นการนำลูกสตรอเบอรี่มาติดกับกิ๊บนะคะ เราจะใช้กาวนะคะ ยิงรอบกิ๊บจากนั้นเราก็จะมาติดกับตัวสตรอเบอรี่ หรือถ้าอยากจะให้แน่นกว่านี้จะใช้วิธีการเย็บเอาก็ได้นะคะ ไปทำตามคลิปเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามช่องชลิดาสอนถักโครเชต์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ